สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความเครียดของนักศึกษาปริญญาเอกนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่ยว่าหนุ่ยเคยแชร์เรื่องเกี่ยวกับการจัดการความเครียดตอนสักประมาณ ปลายปีที่แล้วปลายปี 2020 นะครับตอนนั้นอยู่ป.โทด้วยแหละแล้วก็แชร์ในฐานะคนที่กำลังมีความเครียดตอนนั้นนะครับเหมือนกับว่าเราก็เครียดกับงานแล้วก็ด้วยหนุ่ยว่ามันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเนาะแบบว่าสภาพอากาศที่มันดูแบบว่าหนาวเย็นแล้วก็มีความหม่นๆหมองๆการทำงานการอะไรของเรามันแบบว่าประสิทธิภาพมันลดลงไปไม่ถึงเป้า งานตันๆ <laughs> ทุกอย่างมันก็เลยแบบว่าดูแล้วมันก็เลยทำให้เกิดเหมือนความเครียดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงกับว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับว่าเราไปจมกับมันแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอมันเครียดใช่ไหมงานมันก็ออกมาแบบไม่ไปถึงเป้าถึงแม้มันจะออกมาแบบว่าดีขึ้นๆแต่ว่ามันไม่ไปถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังก็ด้วยหรือว่าอาจารย์คาดหวังด้วยมันก็เลยทำให้อาจารย์เขาก็เฮ้ยคอมเมนต์มาว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ ซึ่งหนุ่ยก็ได้แชร์ไปแล้วก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าก็น่าจะเป็นแบบว่า เหมือนกำลังใจพอสมควรในการที่จะช่วยในการปรับตัวในการเรียนปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตอนนี้จริงๆเลยอะก็คือหนุ่ยเข้ามาสู่ปริญญาเอกแล้วก็เดือนตุลาคมเนี่ยก็เป็นเดือนแรกของชีวิตปริญญาเอกของหนุ่ยนะซึ่ง ถามว่าช่วงชีวิตช่วงแรกตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ช่วงชีวิตช่วงแรกเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรมีช่วงพีกที่แบบว่าเครียดอะไรหนักๆอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนความกดดันอยู่ลึกๆที่แบบว่าเราทำภารกิจอะไรต่างๆแล้วด้วยความที่ว่าเราก็เหมือนเป็นนักเรียนที่มีความ senior อยู่ประมาณหนึ่งใน lab นี้แล้วนะครับก็คือแบบว่าถ้าไล่มาเนี่ยตอนนี้มีปริญญาเอกอยู่3คนนะครับหนุ่ยเป็นคนเล็กสุดแน่นอนเพราะว่าหนุ่ยเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับซึ่ง พี่ใหญ่สุดเนี่ยก็คือเป็นพี่คนจีนนะครับตอนนี้เขาก็อยู่แบบป.เอกปี3อะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกคนนึงเป็นพี่ป.เอกปี2คือคนอินโดนีเซียแล้วก็ไล่มาก็เป็นหนุ่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องๆภายใน lab ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคแบบว่าเราพูดอะไรเขาก็จะมาแบบฟังอยู่พอสมควรหรือว่า เราก็ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ที่จะช่วยนะครับในการที่อธิบายหรือว่าบอกน้องๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้พูดภาษาญี่ปุ่นได้แข็งแรงขนาดนั้นแต่ว่าอาจารย์ก็มีความไว้ใจให้เราแบบว่าไป discuss กับเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบกรับในส่วนตรงนั้นไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยหนุ่ยก็พยายามนะตอนป.เอกเนี่ยหนุ่ยพยายามจัดการบริหารในช่วงของเวลาของตัวเองพอสมควรนะครับเมื่อก่อนเนี้ยเวลาสมมุติตอนเราอยู่ป.โทเนี่ยมันก็จะมีช่วงบางช่วงเหมือนกันที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยแบบว่าหรือรู้สึกว่ามัน บรรยากาศมันดูกดดันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมักจะ พอเวลาว่างๆเราก็มักจะแบบนอนหรือว่าแบบอยากจะ save พลังให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ว่าหนุ่ยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยหนุ่ยก็คิดว่ามันไม่ได้ช่วยให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับมันก็แบบมันช่วยให้เราได้ร่างกายของเราได้พักผ่อนก็จริงแต่ว่าเหมือนกับ สภาพเขาเรียกว่าอะไรสภาพจิตใจของเรามันอาจจะต้องการอะไรที่ได้มากกว่านั้นอย่างเช่นการออกไปเที่ยวการออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาจารย์ที่ปรึกษาที่ไทยของหนุ่ยเนี่ย เป็นคนแนะนำมาในเรื่องของการที่จะแบบออกไปข้างนอกออกไปเขาเรียกว่าอะไรทำกิจกรรมบ้างนะครับเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่อยู่ข้างนอกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้หนุ่ยในช่วงของปริญญาเอกเนี่ยหนุ่ยก็พยายามที่จะออกไปกิจกรรมข้างนอกมากยิ่งขึ้น ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็ต้องเข้าใจแหละว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่ามันมีสภาวะโควิด-19 ใช่ไหมออกไปมันก็ออกไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็บวกกับด้วยเราที่ไม่ได้เที่ยวมาแล้วเนี่ยประมาณ2ปีด้วยแหละนะครับหนุ่ยก็เลย ใช้โอกาสตรงนี้แหละปริญญาเอกเนี่ยก็เลยทุกสัปดาห์ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้แล้วนะครับว่า ทุกสัปดาห์วันหยุดเนี่ยจะต้องมีการออกไปเที่ยวนะอย่างน้อยสัก1ที่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อาจจะได้เห็นคลิปวิดีโอ Nui san in Tokyo ที่ออกมาทีหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีออกไป vlog ข้างนอกมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนุ่ยพยายามที่จะทำอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าแม้แต่การพูดคุยกับคนอื่นๆนะครับคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่นะครับเราก็จะได้เห็นว่าโอเคเราก็ไม่ได้เผชิญปัญหาต่างๆอยู่คนเดียวนะเรามีคือคนอื่นเขาก็จะมีปัญหาชีวิตของแต่ละคนเหมือนกันทุกคนต่างต้องมีสิ่งที่ตัวเองจะต้องแก้ชีวิตมันไม่ได้แย่นะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่เราจะต้องเผชิญหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดามากๆที่เราจะต้อง ผ่านมันไปให้ได้นะครับไม่ว่าจะผ่านไปด้วยวิธีไหนหรือว่าเราจะ ผ่านมันโดยการชนะมันหรือว่าผ่านโดยการอ้อมข้ามมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าเงื่อนไขของแต่ละคนความพร้อมหรือว่าความเสี่ยงที่จะยอมรับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในแต่ละ choice นะครับแต่ในชีวิตของการเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นมาราธอนสูง ความเป็นมาราธอนหมายถึงอะไรมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบเราแบบทำทำทำทุกอย่างแล้วมันเสร็จรวดเดียวไปเลย แบบว่าภายในเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าโอเคเรามีเป้าหมายนะจากตรงนี้เราก็ต้องจบ เราก็ต้องมีแหละว่า target ที่เราจะต้องจบภายในปีไหนปีไหนนะครับแล้วแต่ละจุดหมุดหมายเนี่ยเราจะต้อง achieve อะไรบ้างเราจะต้องทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีแต่ว่าระยะระหว่างทางก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันที่เราจะต้องพยายามเก็บประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มาอยู่เมืองนอกถ้าหากว่าเราโอเคมาเรียนที่นี่แล้วได้สัมผัส culture รอบบ้านได้ไปมหาลัยไป lab แล้วก็กลับมาบ้านแต่ถ้ามันอยู่แค่นี้มันก็อาจจะแบบไม่ได้คุ้มค่าหรือเปล่านะที่เวลาที่เราได้มาอยู่ตรงนี้เสียแล้วนะครับ จะเป็นการดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราได้ออกไปสำรวจบ้างว่าข้างนอกเขามีอะไร หรือว่านอกจากบริเวณโซนที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้างอันเนี้ยหนุ่ยก็ค่อนข้างสนับสนุนอันที่จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็แบบรุ่นพี่คนไทยก็บอกหนุ่ยมาโดยตลอดนะว่าแบบตอนป.โทเนี้ยก็แบบไปได้อะไรอย่างงี้แต่ว่ามัน ด้วยภาวะหลายๆอย่างหนุ่ยตัดสินใจแล้วตอนนั้นว่าเราควรที่จะทำ continue ในส่วนของ lab ไปก่อนเพราะว่าระยะเวลาป.โทมันก็ไม่ได้มีมากนะ coursework อะไรพวกนี้มันก็ยังค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แต่ตอนป.เอกปุ๊บเนี่ย coursework อะไรต่างๆมันมีแหละตอนช่วงแรกอย่างเงี้ยมันมีแต่ว่ามันน้อยลงมากนะครับมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะจัดสรรเวลาอะไรต่างๆได้มากขึ้นถึงแม้ว่าภารกิจมันจะมากขึ้นด้วยนะแบบภารกิจเช่นอย่างเดือนเนี้ยเปิดมาเดือนแรกเลยเนี่ยมันมี conference ทั้งหมด2ที่นะครับ2งานที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังต้องทำงานวิจัยตามปกติยังจะต้อง ทำหน้าที่ในส่วนต่างๆอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่า มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันยังพอที่มันมีความเป็นอิสระที่เราจะจัดสรรเวลาแล้วเราก็น่าจะรู้แนวทางของตัวเองมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เราทำงานด้วยตัวเองมาแล้วตลอดระยะเวลา2ปีของการอยู่ที่นี่นะครับพอขึ้นป.เอกปุ๊บมันก็โอเคมันก็มีการปรับตัวได้มันมีความ stable ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่เข้าสู่ปริญญาเอกแล้วก็ไปเรียนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าแบบอย่างมีท่านที่คอมเมนต์เข้ามาอยู่ ไปศึกษาที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีความยากลำบากในช่วงแรกๆที่จะทำการปรับตัวอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าหนุ่ยเชื่อว่า พอสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มมีการแบ่งเวลาทำ activity บ้างนะครับสลับกันไปสลับกันไปมันจะได้ไม่รู้สึกว่ามันมีความหม่นๆมันปรับเหมือนเป็นการเพิ่มสีสันของในชีวิตของเราบ้าง คือเรียนก็พยายามแบ่งเวลาอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็น่าจะช่วยในเรื่องของสภาวะจิตใจจิตใจดีร่างกายดีนะครับมันก็จะทำให้งานของเรามันออกมาประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของหนุ่ยนะก็แล้วแต่ลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ลองไปปรับใช้กันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการทำงานหนุ่ยคิดว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนปริญญาเอกหรอกแต่มันก็ทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการเรียนปริญญาโทหรือว่าการทำงานหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็ เป็นเรื่องของการจัดสรรการบริหารจัดการชีวิตของเราแหละเนาะโอเคสำหรับเช้าวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ